ตำรวจมาถึงกูหลับๆแกมาถึงสะกิดแล้วแกถามลุงลุงเล่นไพ่หรือเปล่าเนี่ยมึงว่าไงว่าเล่นครับ
อ้าว แล้วไปบอกคนทำไม
นึกว่าเขาขาดขาแล้ว กูไม่ทันมองกูนึกว่าเจ้าของบ้าน
อ้าว
ดันเป็นตำรวจคิดดู นั่นโอ้ตกใจวิ่งไม่คิดชีวิตเลยกู วิ่งเออไม่คิดชีวิตเลยคิดว่าวิ่ง ขนาดรองเท้ากู ยังไม่เอาเลยขนาดไม่ได้ใส่ไป
อ้าว
วิ่งไปไหนวิ่งขึ้นต้นมะพร้าว ขึ้นไปอยู่ได้ท่อนหนึ่งตำรวจมายืนอยู่ใต้โคนมะพร้าว ตำรวจว่าลุงเห็นพวกเล่นไพ่วิ่งมานี่ป่าลุงว่าไม่เห็นเลยหลานเลยลุงขึ้นเปล่าตั้งแต่เช้าไม่เจอใคร ตำรวจว่าอยากกินน้ำมะพร้าวอ่อนลุงช่วยเก็บไม้สักลูกสิวะ มึงเก็บให้ไหมว่าได้ลูกเอ้ยแล้วมึงเก็บให้กี่ลูกเก็บกับอะไรพอกูเงยคอขึ้นไปดูข้างบนมันยอดด้วน โอ้ยมันซวยมึงคิดดู มะพร้าวทั้งสวนสองร้อยกว่าต้นมาด้วนต้นที่กูขึ้นไปแอบตำรวจ ชาติเหี้ยจริง ลำบากนี่
โอ้เหรอ
เออ
ให้ได้กินไหมน้ำมะพร้าว
ได้กินตำรวจพาไปเลี้ยงที่โรงพักแก้วสิบบาท ไม่ต้องขึ้นดีกว่าอีก
อ๋อเหรอ
เออ ลำบากลำบาก จริงลำบากจริง